คราวนี้เราจะมาถักเก็บริมรักแร้กันจริงๆแล้วนะคะ อันนี้ที่เรา mark เอาไว้นะคะ จุดที่เรามีนะ เราก็จะใช้ด้ายสีเดียวกัน ด้ายถักสีเดียวกันเนี่ย เอามามัดให้สองชิ้นนี้ติดกันตามจุดที่เรา mark นะคะเอ่อถ้ากลัวไม่เท่ากันเนี่ยเราเรานับ แถวไว้ได้เลยนะคะ ว่าเท่าไหร่แล้วก็ทำสองข้างให้มันเท่ากันนะ เดี๋ยวป้าสุจะทำให้ดูนะคะเอ่อเราก็ใช้เข็มเนี่ยแทงลงไปในจุดที่เราเรา จะมัดนะคะ แล้วก็ดึงเชือกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอากลับขึ้นมามัดเลยค่ะ เรามัดสองครั้งเลยนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อย แต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราก็จะเก็บ ให้ใช้ไปได้เรียบร้อยทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาจุด mark ออกไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างเกะกะในการทำงานนะ ในการถัก ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เรามีจุดของเราแล้ว เราจะเริ่มต้นจากจุดนี้นะคะ วิธีเริ่มต้นนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราถักเนี่ย เวลาช่วงถักเนี่ยเราก็จะเก็บชายลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการถัก ถักข้อทอหนึ่งก่อนค่ะ ถักข้อทอหนึ่งก่อนเลยนะคะ เก็บปลายด้ายไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะดูรกนิดนึงนะข้อทอหนึ่งนะคะ แล้วเราก็โซ่สองค่ะหนึ่ง แล้วก็สองนะคะ แล้วก็เข้าจุดที่เป็น สาม สาม สามหลักนะคะ เราก็จะแทงที่จุดนี้นะคะ ตรงกลางนะ แล้วก็คอทอหนึ่งค่ะ แล้วก็โซ่สองนะคะ ต่อไปในช่วงที่เป็นโซ่นะคะ โซ่ทั้งหมดที่เป็นโซ่ห้าเนี่ย เราก็จะใช้วิธี คอทอหนึ่งแล้วก็โซ่สองแล้วก็ คอทอหนึ่งแล้วก็โซ่สองไปอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนกันในทุกๆช่วงนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่สามนะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วเราก็มาเจอสามหลัก อ่าพอหนึ่งคอสามหลักเราก็แทงที่หลักกลางนะคะ แล้วก็คอทอหนึ่งโซ่สองคอทอหนึ่งแล้วก็โซ่สองค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบนะคะ แต่จะมีบางจุดที่มันดูแตกต่างนะคะ อย่างเช่นตรงจุดนี้นะคะ เป็นรอยที่ต่อดอกนะ เราก็จะข้ามตรงจุดตรงกลางนี้ไปนะคะ โดยไปที่ โซ่ห้าเลยนะคะ ให้เป็นคอทอหนึ่งแล้วก็โซ่สองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเจอสามหลักแบบนี้เราก็แทงที่หลักกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คอทอหนึ่งไปแล้วก็โซ่สองเหมือนเดิม มาเข้าแบบเดิมนะคะ คือเป็นโซ่ห้าเราก็คอทอหนึ่งแล้วก็โซ่สองต่อกันไป เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันครบแถวนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักแถวที่สองกันนะคะ เพื่อความกระชับของ รอบรักแร้นะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมในการที่จะทำลายในในในบางคนที่ไม่ชอบให้มันกุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ